อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ตัดเดือยไก่ครับ
ตัดเดือยไก่เพื่ออะไรครับ
เพื่อไปเซิงโอ้เพื่อผสมพันธุ์ครับ
โอ้ย โอ้เพื่อไปเอามันไปเซิง
เวลาขึ้นตัวเมียมันจะไม่ได้แทงข้างหลังครับ
โอ้ถ้า
เดี๋ยวตัวเมียมันเจ็บครับ
โอ้ถ้าแทงข้างหลังมันทะลุถึงหัวใจเลยนะฮะ
เออประมาณ <chuckles>
โอ้อันนี้เลื่อยฮะใช้เลื่อยอ่าเลื่อยนะครับในการเลื่อยแล้วก็อ่า
ครับ
ใช้ความชำนาญพอสมควรนะฮะเพราะว่า อ่าเดือยตัวเนี้ยนะ มันจะไปทิ่มกับตัวเมียนะครับทำให้ตัวเมียเนี่ยเกิดการเจ็บแล้วก็การผสมพันธุ์อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เป้าหมายที่กำหนด
ครับ
นะครับ โอเคนะฮะอ่าเลื่อยทั้งสองข้างเลยไหมครับ
ครับ
อืม โอเคครับเลื่อยเลื่อยต่อไปเรื่อยๆฮะ เลื่อยไปเลยฮะ
อืมบิดได้ต่อ เรื่อง เรื่องผสม
โอ้อันนี้ซอยยิกยิกยิกเลยนะ
ครับ ซอยเร็วยิ่งดีครับ
อืม ระหว่างระหว่างนี้กำลังเข้าซอยอยู่ฮะ เอาละฮะ ตัวนี้เป็นเหล่ากออย่างไหนเอาไปผสมพันธุ์เขาเนี่ย
ครับเราตัวเองครับ
เหล่าตัวเองนะฮะ ไม่มีสายนะฮะ จิกจาดจิกจาดเลยฮะใช้เดือย หั่นเดือยแล้วเดือยนี้เอาไปทำอะไรฮะก็ทิ้งเลยทิ้งไง
ครับทิ้งครับ
ทิ้งเลย
ครับ
อืมทิ้งเลยนะครับ ก็จะหั่นกันทั้งสองข้างนะฮะ
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้ใกล้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้ว
ครับใกล้จะขาด เสร็จครับ
โอเคเรียบร้อยฮะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะ
ตัดนะครับ
โอเค